กลับมาพรกนันอีกแล้วนะครับในอีก e ีพหนึ่งซึ่งหายไปหลายวันซึ่งก็ไม่ได้ออกไปไหนหลายวันเดียวช่วงนี้ก็มาตรงนี้เป็นช่วงของ Q&A ที่สัญญากันไวใน้ในในงวดที่แล้วว่าจะมีการตอบคำถามนะฮะตอนนี้ก็คือคำถามเนี่ยมาเยอะเราก็ใช้เป็นสุ่ม จับฉลากเป็นชื่อชื่ๆมาได้ชื่อใครก็ตอบชื่อนั้นแหละนะอย่าน้อยใจนะที่เหลือก็ไปไว้ข่าวน้าเออก็จะพยายามตอบให้ได้เท่าที่มาสะดวกนี้ก็ตามที่เวลามันมีจ้าอ่ามาเรามาถามคำถามกันมา ก็สุขภาพก็ปกติอยู่นะครับ mm hmm. ก็รักษาไป mm hmm. ตามอายุขั mm ้น hmm. ตอนของอายุเรา mm hmm. มะเรง็งตอนนี้หยุดหยุดนิ่งอยู่พักอยู่มะเร็งเขาพักให mm hmm. ้ก็มาปัญหาที่ตาข้างซ้ายที่ไปผ่าตัดมาแล้วสามรอบ mm hmm. จะเหลือรอบสี mm ่เขายังมองไม่เห็นชัดเลยตอนนี้ก็ยังมองไม่รู้เรื่อง mm hmm. ส่วน ไทเดอร์สโคโปนั้นน่ให้กลับมารวมตัวผมไม่เข้าใจความหมายนี้นะฮะคือจริงๆว่าไทเลสโคโปอ่ะเราไม่ได้แตกไปไหนเลยยังอยู่กันยังซ้อมกันอยู่เพียงแต่อตอนนี้ไม่มีงานเล่นนั้นเองเขาไม่ใครจ้างอะ่ะเราจะยังไงใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวอย่าไปคิดว่าแตกเรามีแต่บ,บีมมีแต่เพีมการเปลี่ยนสมาชิกแลวสมาชิกที่เปลี่ยนไปก็คือใครโดเก่าเข้ามาอย่างปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนมือกีตาร์เป็น สุริยาเพิ่งทรงไทยเข้ามาเนี่ยก็เป็นสมาชิกเก่าในยุย่ ans, ง์เหนือกันเวลาที่เล่นคี์บอร์ดมาเล่นกีตราร์แทนคุณหมูแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะวีใชยย้เคยเล่นตั้งสิปีแนะ่เป็นวงเปิดเลยล่ะก่อ,อตั้ง กับเจ้าของรอ็อกักอรไ์ไเดรสโครบคือผู้ร่วมก่อตั้งร็อกเกอนะครับผมอ๋อพลบุลสีกแล้ว2องครั้งเลยนะนักร้องเดือดรงใจเนี่ยมีเอยงกีลันจากดีเพอร์เพลมีอ่า สามีฮารค้าที่เคยร้องแบรบ์เขาเล่นตามเดิมทำเพระบาเป็นอะไระบาะเดียวด้วยมีจอห์นแอนเดอร์สันของคณะเยสมีสตริงของพอร์ลีสนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งสำคัญมากเลยสุลต่สมบัติเจริญน,นะอยา่าหาวผมตลกนะจริงๆผมชอบเขามากแกรเก่งม,มากอาจารย์สุลต่สมบัติเจริญไปลองฟังดูนิรโพสนิรโพสดูบอลน,น่ะมันไม่ดูแล้วแต่ไม่เล่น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 อันนั้นนะ ม่เล่นบอลกลาคืนอ่ะบอลดึกๆอ่ะที่เขาแข่งกันตอนดึกๆอันนั้นไม่เล่นแต่ถ้าสมัยก่อนก็เตะบอลก็เตะทีมโปรดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่และเพ็งทีมหนึ่งแล้วก็สมัยก่อนก็มีเอซีมิลานด้วยแต่ตหลังๆก็ไม่ค่อยดูดูแมนยูอย่างเดียวละเพราะว่าทีเกียตามหลายอย่างมันลำบากนะครับคุณวิรัตโอเคอา้าคุณกวกรบัโทหัให้กิน ไม่ยากเลยก็กินทุกอย่างที่กินได้ตามที่ตางเหลือทังเหลือเลยก็กิน้นั่นไปนะมันก็อย่างนี้แหละก็อย่าจะให้แทงให้หมดตัวสิโอเคก็จะกอนคุณครูในเทคนิคก็คือขยันฟังเพลงให้เยอะๆที่ไหนฟังเยอะๆฟังเยอะๆซ้อมเยอะๆนั่นแหละอันนั้นคือสำคัญที่สุดซ้อมจนเพลงมันคล่องปากอะคล่องที่สุด เนื้อคล่องที่สุดนั่นแหละก็จะทําให้เราร้องได้คือถ้าเราร้องคล่องพับทุกอย่างในเพลงคล่องมันก็จะทําให้เราร้องง่ายขึ้นทันทีนะครับโอเคครับโอเคบ๊ายบายครับ